อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคนนะคะ เมื่อวานคุณครูหญิงก็ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็แต่งประโยคกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมานะคะตามแบบฝึกทักษะกันนะคะในหนังสือทักษะภาษาเล่มสีเขียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูตามคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดทักษะภาษานะคะ2นะคะเล่มสีเขียวนะคะวันนี้เราจะมานะคะทำแบบฝึกในหน้า50นะคะนักเรียนอ่านบทร้อยกรองและเลือกคำที่มีหอนำนะคะและคำที่มีอักษรนำมีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะเขียนลงในช่องว่างนะคะ ต่อไปนะคะมาอ่านบทร้อยกรองดูนะคะไข่หวานคือขนมคนแอบชอบอร่อยยิ่ง ใบหน้างดงามจริงหลายคนวิ่งหนีหมีดำ ผ้าไหมตัดชุดใหม่หมอไปไหนให้จดจำ หมอนอิงฉลาดทำสินค้านำของชุมชนนักเรียนหาคำที่มีหอนำมาใส่อย่างเช่นคำว่าหวานนะคะ เอานักเรียนก็มาใส่นะคะเอาคำว่าอะไรอีกที่มีหอนำคำว่าหน้าใช่ไหมคะ เอาคำว่าหลายคำว่าหมอคำว่าไหม นักเรียนก็เอามาใส่ได้นะคะ อ่านเอาคำที่มีหอนำนะคะมาใส่ต่อไปนะคะคำที่มีเสียงอะนะคะแต่ไม่มีรูปอะนะคะ คำที่มีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะอย่างเช่น ขนม นะคะ คำว่าอะไรอีกอร่อยนะคะเอาคำว่าอะไรอีกคะนักเรียน คำว่าอะไรอีกฉลาดใช่ไหมคะนักเรียนก็เอามาใส่เลยนะคะในก้อนเมฆนี้ต่อไปในหน้าที่51นะคะแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้อย่างเช่นเงิน ฉันมีเงิน2 บาทนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะคำว่าธุระหนังสือต่อไปในหัวข้อที่11นะคะนักเรียน คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน ส่งเพื่อนเข้าปางช้างแสนอ้างว้างอาลัยหา น้ำใสและภูผา เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์นักเรียนฝึกอ่านนะคะแล้วก็เขียนเต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปมาดูในหน้าที่52เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลากร เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดี วันนี้นะคะผู้หญิงข้อในทำหน้า50นะคะ51นะคะ52ทั้งหมด3หน้านะคะวันนี้ครูหญิงก็มีนะคะที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมส่งไลน์ส่วนตัวครูหญิงด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์